ช่วงนี้ขออนุญาตเบรกจักหน่อยเด้อนักดนตรีข่อยสิเป็นตะคริวแล้ว ให้เวลาอาจารย์นักดนตรีไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าวต้มจัก3 4 5 6 7 8 9 10ค่ำนะคะ โอ้ยอาจารย์หมอแค้นบุตร อันเป็นหยังก็คือควักไวไวปั่นเมียเจ้าของเธอเดียวนี่ไหม อะไรนะคะอะไรนะคะ โอ้นำหาลูกไม่เจอลูกชื่ออะไรคะ โอ้น้องทรายนะคะ เอาเล่าเมื่อเนี่ย เราอยากคุยหมอลำผู้ยิ่งซื้อๆดอกแล้วยางมาเฟื่อหนาเวที แล้วก็ควักไวไวมาหนีมาหนีรัตนามาหนีละ เอาอาจารย์ไปเข้าห้องน้ำ เอาบ่แมนบ่เนี่ยเอามือกองผู้นี้มาแตาใสบ่นี่ มาแตาน้ำกัน อาจารย์นักดนตรีเอายางมัดไปแล้วเรียบร้อยบ่ค่ะบ่ไปเข้าห้องน้ำ เอายางหัดไปแล้วเรียบร้อย ฟังลำก่อนจักหน่อยเด้อสลองกองบุญให้จักหน่อย กันบ่ล่ำเพิ่นว่าบ่แม่นบุญตัวค่ะ โอละนอ แล้วล่ะว่าบุญเอ้ยบุญบุญกฐินผาปาบุญซาบุญลือ คนถือเจ้าพุทธมนุษย์เทวดาพนับถือกันมา เฮ็ดตามฮีด12ข้อง14ฮีดปีหนึ่ง12เดือนเดือนหนึ่งนั้นเพิ่นว่าเดือนไอเดือนเจียง ฮีด12อย่าเถียงฮีดของชาวพุทธ คือว่าเดือนหนึ่งนั้นเอิ่นว่าบุญเขากำ อันเขากำแนวใดสาวนางสิบ่เว้าเดือนยีนั้นหมู่เจ้าเอาบุญคูณล้าน เดือนสามนั้นอาจารย์เพิ่นว่าบุญเขาจีจังว่าบุญเดือนสี่พระเวสสันดร เดือนห้านั้นอ่อนซ้อนสงกรานต์เล่นน้ำเดือนหกมาบ่ขามวิสาขบูชา บุญบังไฟโนอาเดือนหกยิ่งใหญ่ เดือนเจ็ดต่อมาไปสัมหะผีสาง เดือนแปดนั้นฟังนางพรรษาเพิ่นเขาจังมาบุญเดือนเก้าเขาประดับดินเดือน10มาได้ยินว่าแต่บุญเขาสากเดือน11นั้นหากบุญออกพรรษา เดือน12ออกมาบุญกฐินหูเนนี่ละเหตุพ่อแม่คือเหตุ12ส่วนว่าการปกครองนั้นก็มี14ตั้งแต่ก่อนน้องพี่บ่มีรัฐธรรมนูญการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนั่งจังขออนุญาตเว้าแต่เหตุ12ส่วนว่าการปกครองบ่ขอเว้าขอเอ่ยเลยเลย ได้ โอ้ยละน้อ ละนวล เอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้บ่าวเด้อ อยู่ดีมีแห้งขอให้มีเมียหลวงเป็นลอยมีเมียหน่อยเป็นหางเครื่องเด้อ แม่นว่า น้อนายขะจือว่าลำลำนี้มีกันหลายอย่างลำลำนี้มีกันหลายอย่างลำก็มีหลายทางจังพวกญาติพี่น้องกระเด่นแล้วจังมาหาลังเถือนั้นหน้าหมอลำหมู่มางันโอ้ยอ้อพอพวกหมู่คนก็ฟังกันเรื่องนิทานเขาเอาฟังกันไปจนถึงเศร้าจักว่านักหรือเบาพวกเจ้าก็หูอยู่เส้นเด้อพอเส้นนิทานป่าบูหรือว่านกกระจอกหน่อยหรือนิทานเท้าแบกกระดำแหล่เป่าแคนจักว่าหนักหรือมาแน่นจักว่าแม่นหรือผิดบ่มีเลยคนคิดซ้ำสีดีจนแจงอีกเรื่องสองฟังแต่หมอลำเกี่ยวแนวเดียวเคยไปฟาดกันอย่างบักใหญ่ลำขึ้นมีแต่เกี่ยวกันลำน้ำตะบันพ่อโอขึ้นแล้วกะคันกันใหญ่ในหลักมีแนวเดียวคือมักซ้ำสิขึ้นกินได้ไล่กันไปจนถึงมีถึงก้นจนกระโนนหลังเตาอันมุนีหมูเฮาบ่หูจักลึกซึ่งไปถึงเรื่องบาปบุญคือลำมาแต่บุญในเรื่องมัมมีพวกคนฟังก็ฟังดีสื่นสมสมจางหาลังปังจังหมอลำซิงสู่มาดูฟังเบื้องนี้กะเบ้าไปถึงแต่เรื่องมีเรื่องคนกันลำนำไปห้องอวดรู้อวดได้คุยใหญ่สักสีอวดกูดีมึงบ่ดีมังมีตีเอ้ยตีเอ้ยนี่ก็เคยฟังแล้วดีไปแนวหนึ่งอีกพวกหนึ่งพูดถึงแต่เรื่องโจทย์เรื่องแก่แปรปิ้นปันทำพวกมูนี่ได้พิลึกพิลำพิลำกับสีซ้ำอรหันโอ้นอพอสะอ่อนเขาทำกันละปันทำถึงพื้นลำเบิดขึ้นมีแต่ทำกับโซพอดีสัตดาจักว่าเขาเรียนมาตั้งแต่ใส่บ่หูแนวนี้ก็เกิดใจอีกพวกหนึ่งนั้นได้แก่หมู่ประสันก่อนพวกสัตว์ก็เคยฟังสู่ตอนมาแล้วนี่แม่นแนวก่อนอ้างอัศจรรย์หัวปันนั่นเพิ่นแข่งก่อนกันนี่จังแม่นเพิ่นเว้าตู่ข่อยอังสะอ่อนเอาลาพอฟังอะไรกะยาฮอนยาฮอนมิตาบอนดีบ่แต่มันดีคนรถต่างกันบานสมความนิยมเฮาขืนแนวได้ก็มีค่าบัดพอมีราคาเฮ็ดให้สีกว้างๆผู้นั้นก็แม่นรวยถึงยำงัวควายขึ้นเขาลงก็เป็นตรงเขาตู่ขุดลงคงกะย่างยองว่างามอันแนวนี้รัตนาบ่ห้ามดอกคุณพ่อแนวใด แล้วแต่ความพอใจพอศรัทธาต้องการล้านบ่มีขัดของสนองนำถูกแง่เด้อคุณพ่อเด้อคุณแม่ฟังฉันลำเมื่อนี่สิลำเมืองบาปบุญเมื่อนี่ละมือนี่ละเมื่อนี่กินข้าวปุ้นอีพอใหญ่เต็มพุ่งสนุกนี่ญาลุงนี่ละบุญของเฮาเจือประการตนแม่เอ้ยแม่บุญกุศลคือเฮาสั่งดอกทำดีบันบอนฟังคักคักแม่นสาควันยาบาฉันเอาตื่นยืนเอาขาดคำทางพองลึดพองยำยาเผานำทั้งคืน หลักของการทำบุญมีอยู่สามหลักคักแน่นอนจำไว้คือหนึ่งท่านะไม่สองนั้นศีลละไม่สามนั้นภาวนาไม่ให้จำเอาไว้ไปจนกระดูกหล่นแน่เด้อคนเอ่ยนี่ละพอนี่หะเงากุศลให้เจ้าจำจือใบประกาศตนเบื้องคนสามเรื่องนี้แม่นต้นเงาใหญ่ของมนุษย์ไผบำเพ็ญสูงสุดกับแม่นบาดีทางนั้นท่านะไม่เป็นกันคฤหัสถ์จะตั้งหวังทำผลประโยชน์โปรดเด้อแม่โปรดให้คิดแหลกหล่อนตอนนี้อย่าเทียงฟังเด้อแม่สันสิบอกให้เคียงดอกในเรื่องท่านังธรรมดาต้องมีหลักทำฟังอย่างลงจนเอ็นจนแน่นโลภกดหลงเปลี่ยนแปลงสุดสะแนนมันแกนขันหัวใจคนมีอยู่แน่นแน่นพอป่านแป้นแผ่นกระดานหัวใจคนมันมีอยู่แน่นแน่นพอป่านแป้นแผ่นกระดานแม่เอ้ยแม่กิเลสตัวต่อต้านนี่ละพอลาคาเอาทานังมาซ้ำละกิเลสตายให้สิ้นเฮาจังกินท่านสั่งทำดีสี่ปองท่านะไม่ซ้ำละตัวกิเลสได้ใจเบ้าสื่นสมนี่ละพอนี่ละเด้อบอนมุมไปจากอเวจีทำความดีซาเด้อต่อไปภายหน้าความตายมาถึงหันไผมันสิได้เอาเสือความฉันเด้อละเอายาสิเหตุบาปไปไปหน้ายาเด้อบาปนั้นละบาปนี่บัดหาเซอหาเซอเผือเนี่ยมันพาถูกคือคนเฮาติดคุกกะอยู่ตะลังขังไว้ไผผู้ใจมกมุนกามาคุณนันยาตูลาคะตูตันหาตัวกิเลสเหตุหอนทอนถิ่มยาเอาทุกคนพวกมูเจ้าพ่อแม่สัตว์ท่าผ้ากันจำเอาสาเรื่องเล่าเขาแจงรัตนามันแสดงมานี่พอดีบอกแม่นมนุษย์เฮาเบิดแดนลูกธาตุมวยนี้ดับนี่ยาเมินไปทำบาปนั้นเอินเรียกบาเสียมนุษย์เกิดมาเป็นคนสุดสัวซ้ำน้ำสาเสียเวลาคนถิ่มความดีบ่ได้ก่อเบิดชีวิตแล้วก็เพราะอบายนั่นแน่นอนบาปนั้นละบาปนี่เป็นละข้างห้อนเสมอตอนไฟแดงไผผู้แพงของทานบามีคำยิงนี่ความจริงทำแท้ที่สันแปรสี่ปันสังขารเฮาคือกันมันบ่ตั้งเทียงมันวันนี้ให้จื้อเอาจื้อเอาวันนี้ให้จื้อเอา เอาเด้อขันบุญบุญนี่บุญนี่ไผทำไผก่อทำสะอาดนี่พ่อเห็นจอหมอไว้บุญอยากได้เห็นบ่ทันตาอาการเวลาวัดผลดนพอบุญในขอคือศีลหาอย่างศีลทั้งหาขอพ่อแล้วบ่หลายทุกยากให้ลำบากปันใดมีศีลในใจซุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอะเอื่อยถือศีลไปโตบ่ดุนขพอ ข้าพ่อข้าพ่อสาแท้สิ่งดีทำมือนี้ไปโลดคุณค่าถือศีลปานามาเป็นบุญเลวเงินละคำแก้วเป็นของมีค่าถือศีลให้ได้เงินใส่อยู่ดนให้อยากพ้นละความทุกข์ความหมองไปหาเงินทองถึกทางมาใส่อามาได้ถือศีลอีกต่อบ่ดุนข้าพ่อข้าพ่อ ข้าพ่อสาแท้สิ่งอี โอ้
สอยสอย
ยหมอแค้นขายดีทบานี่ผู้ดีหรือว่ายาจกเฮ้ผู้ดีหรือว่ายาจกมีตกนรกถ้ามีศีลธรรมขอบอกละพระคุณงามคำให้ถือศีลธรรมมีทรัพย์มากมายก่อนตายถือศีลไว้ถือแต่แล้วไปเกิดละเป็นละคนผู้ดีเป็นละอากความจริงอีหลีเป็นละอากความจริงอีหลีถ้าหากใครมีทรัพย์สินคู่กัน ทุกวันถือศีลตลอดทรัพย์จะอยู่จอดอยู่น้ำเจ้านานได้แบ่งปันลูกถึงหลานได้แบ่งปันลูกถึงหลานทรัพย์จะอยู่นานถ้ามีศีล คนเฮาเอ่ยคนเฮาเอ่ยถือศีลไว้แน่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่ บ่ใหม่ศีลคุมอยู่คองอยู่บ่ต้องละมาห่วงไผหลักมีศีลเป็นหลักจื้อจำเอาไว้หามาได้ถือศีลอีกต่อบ่ดุลกับพ่อขันบุญนั้นซอยโซ นี่ล่ะเพิ่นว่าคำว่าบุญบุญนี่มันอยู่ไกลอยู่ไกลบ้านใดนอไผเห็น มันตัวขาวหรือดำต่ำสูงหรือเตี้ยมีผัวเมียหรือไม่ตัวบุญไผว่าไผกะปรารถนาคิดตั้งแต่อยากได้บุญนั้นสู่คนบุญมีกกมีต้นหรือว่าเป็นตัวผู้พันโฆษณาว่าบุญหนุนคำให้มานำมาอยู่มาสู้มาซอยบ่ได้ถอยพะเนินให้บุญคำ แม่นต่อกัน นนาย โอ้ยน้อ เอ้ยละน้อ หมอแคนไปรับเงินจาก พวกหนูบอก ผัวมา ได้ค่ะ เอาผัวข่อยมาแม่บัดนี้ผัวข่อย เอาผัวข่อยมาแล้ว มาแล้วผัวข่อย
เสียงไปนะ ไป
สมมุติน้ำตามทองเรืองอาจารย์คมเพชรเป็นผัวข่อย
สมมติเด้อสมมติเขาให้มายืนเป็น เขาให้สมมติว่าให้
ไปล่ำบันไดเขากะซาเขากะย่องเขากะลือว่าข่อยเทิงผู้งามเทิงล่ำมวนเสียดายอย่างเดียว
บ่มีผัวติ
บ่มีอีหลีนี่
บ่มีไผเอาข่อย
โอ้ว่าที่นี่มานี่จะไม่เห็นจังได
เขาว่าข่อยปากกว้างเสียงดังเป็นตาดาผัวดีมันเลยบ่เอาข่อยผู้ใดก็ได้
ครับ พอดี <laughs> ปากกว้างๆแล้วมัก ผู้เฒ่าเป็นมักมันล่ำดี
เอาบัดนี้ยับเข้ามาบัดนี้ทางด้าน อ้ายคมเพชรเด้อบัดนี้เศร้าเป็นพ่อใหญ่อัน
ครับ อย่าว่าพ่อใหญ่ไหมล่ะยกเมื่อได้เกินพ่อใหญ่
เศร้าเป็นพ่อใหญ่สร้าง โอ้บ่พ่อใหญ่ก็ได้พี่
อีกกอลัมน์หนึ่งของดองต้นอ้อรัตนดาเราครับให้จังเกาะ
เป็นผัวข่อย
เอาให้เป็นผัวให้ยืนให้จังไดเกาะ
เป็นผัวในเรื่อง
เอาเป็นผัวได้เรื่องอ่ะได้อยู่ เอาอยู่ทางฟังจะหน่อยเนาะ
เอาล่ะบัดนี้คุณแม่ซัดท่า ขั้นเด็กเดินเยินตาขึ้นมาแล้วจังสีรัตนาเลยสิเว้าเรื่องผู้ใส่ซัวเมียนั่นตัวว่าของเสีย
แน่
อันนั้นก็ยังบ่แล้ว
มันหยัง
คืออ้ายคมเพชรนี่เราเป็นผัวข่อยนี่ละสมมุติเอา
สมมติ
อ้ายคมเพชรนี่เราป่วย3 ปีอยากหยังกับบ่อยากยาหมอหน่อยเมียก็หามาใส่แม่ใหญ่เอ้ย ยาหมอใหญ่เมียก็หามาต้มให้กินสุดแท้แต่บ่เศร้า เมียจนเบิดทำเบาทำทาขึ้นไปเทิงขวนเทิงคือไปก็นา ไปกับบ่ไปซื่อๆนั่งอยู่เฮ็ดกือวือตีนสินกับบ่เอาซะแล้ว อ้ายจะป่วยบ่เศร้าเลียวเห็นเลยคิดอยากเพิ่นก็เลยออกปากว่าแห่แห่แม่อีนางเมียนไปแน่แม่อีนางเมียนของเจ้าไว้แน่
เมียนทำไม
ทั้งผู้เมียก็เลยว่าโอ้ยจักสิให้ข่อยเมียแพ่งไว้ให้ผู้ใด ไอ้คมเพชรแนวเจ้าก็เศร้ากินเขามันสิเป็นของเพิ่นแล้วพออีนางเอ้ย ขั้นว่าสั้นเจ้าก็ต้มเข่าไม้ข่อยกินแน่จักคำเมียอะไรต้มข้าวเจ้าไม้สดมือละบวงสองบวง
ว่าจะได้ กินแล้วก็ซ้ำนั่น
โอ้ยเศร้าไข่เศร้าป่วยเศร้าเด้อเท่าเด้อเมียต้มข้าวต้มให้แล้วสองสามบวงก็สดลงไปแล้วขั้นบ่เศร้าอีหลีเมียสิเอาหอสาละอีเป่าหัวไอ้พร้อมสองเทียแฟะแฟะ
แนวมักตัวนั้น
อันนั้นยังบ่แล้วบัดนี้คุณแม่ โง่บัดไหนบัดนี้ฟังเบิ่งอีกสักก่อนทานผู้ฟัง
ฟัง
โง่บัดเมียตัวว่าหินตกน้ำ อ้ายเจ้าผัวนี่ก็ตกใจละอายมาบัดนี้สิเว้าเรื่องผู้ใส่สัวไปน้ำกันกับเมียไตขวาคำน้ำ
สัวค่อยๆเนี่ยอย่าสัวแห้งหลาย
ไปน้ำกันกับเมียไตขวาคำน้ำเมียสิทำกุล่อล่อฟังบนเพิ่นงูโตผัดย่างออกนาเมียผัดเฝ้าย่างตาม อย่าหันมาที่ล่ะ
บ่เอา
ไปถึงวังกลางน้ำ เมียผัดเราทั้งคน เมียผัดคนจังหองจักหน่อยได้อีหารัตนานี่ก็ได้ต้นอ้อนี่ก็ได้
โอ้ต้องห้องนี่แปลว่าอหย่างก็
จองหองกระจอหอน่ะล่ะ
แปลว่าหีเขียว
จกหำ
อ๋อ
เมียผัดคนจองหองจักหน่อยได้ สาวหมอลำรัตนานี่ก็ได้เก็บก้อนหินท่อกำปั้นนี่ละเน็บใส่โพกยางตามน้ำก้น
นั่นตัว
ไปถึงน้ำกลางวังประเทศเฮียเมียถิ่มหินลงใส่น้ำดังตาม
มันคือสิก่อนใหญ่
เพิ่นกะเลียว เพิ่นจังทวงอีหยังเฮียท้าเมียเอ
เออ้
ย เอ้ย
อหย่างเฮีย
อีหยังเฮียท้าเมีย
เออ
เมียอะไรวะโอ้ โอ้
โอ้ยหยังมันคือสัน
โอ้ย มีข่อยลุดทิมเฮียลงในอีน้ำ
แม่งแบบนี้
เสียงดังตามได้ยินบ่อายเห็นบ่อายคมเพชรเอ้ยแต่นี่ไปบ่พ่อน้ำนองแม่นบ่ยัง
ใหญ่ขนาดเลย
ผัวรถเฮ็ดจังพังนาลาตาเสียว่าของเมียตัวหลุดนี่บ่ยังในสิน
เออ
ได้ยินเสียงหลุดลงน้ำคือคำดอกเล่าว่านะบอกให้เมียนั่งถาสิลงน้ำเบิ่งงม
ไปงม
ว่าละกลมฟ้าวฟังลงหมุดเอางมเท่างมเอางมเท่างม ว่าละกลมฟ้าวฟังลงหมุด เมียตัวผัวลงงมผู้เดียวอยู่ในน้ำ ง่วมลงไปแล้วกับพ่อบอกหอยกีบกี้เอามาดูกับพ่อแมนเอามาดมกับพ่อแมนเอ้ยจนว่าแปนมองนั่นง่วมเลื่อยอยู่บ่เศร้า เมียอะไรว่าให้ขึ้นมาซะเฮ้ย
เออ
ให้ขึ้นมาจากน้ำไปหิบมาเมื่อเสียกระตามมันเถอะกระสังตามเถาะเมียเว้าเอิดไรเถื่อเราบอกขึ้นจากน้ำเมียทำท่าบ่ทาเราก็บอกว่าเฮ้ยกูนี่บ่เศร้ามันแล้วว่าสันเราสูญไหล
ศูนย์แห้ง
กูบ่เศร้ามันแล้วอีกจัก2-3
ตัวกันด้วย
มือ2-3 อาทิตย์2-3 ปีกูนี่สิงมอยู่ใครเป็นหยังกูบ่ไปเราพญายกำนั่นบ้านน้องจันของเฮานี่แหละไปสอนดอกซอยซา
โอ้พอกำนั่นไปมันบ่เนี่ยพอกำนั่นไปสอนหมีไง
เมียอะไรว่าให้ขึ้นมาซาเฮ้ย ให้ขึ้นมาจากน้ำไปหิมาเมื่อ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เสียกระตามมันเถอะกระสังตามถอเมียเบาเอิ้นไรเถอะเราบ่ขึ้นจากน้ำเมียทำท่าบ่ท่าเพิ่นฝ่าฟังนำทางแลน้ำกันเอิ้นนำทางว่าเอ้ย
นะ เออ
เอ
เอ้
ย
อ
แม่นมันยังจักเม็ดแน่บ่นอน้ำนอง
เหลือใจ
วนถามเมียอยู่เรื่อยว่ายังหมองใหญ่ซ้ำใดว่ายังหมองใหญ่
ไง
ซ้ำใด
ไงบ้าง สั้นปี
เมียเลยว่าให้จังคอยถ่าเบิงตอนเอิก ล้างถ้ามันขึ้นกาบตาวขึ้นมาหาหมอง เอิ้นเอาเมียเข้าห้อง
มาเข้ามา
ส่วนเอาเมียเข้าห้อง
ยับมาเข้ามา
เมียนอนผัวกะนัง เงียงหูฟังอยู่เรื่อย เงียงหูฟังข้างซ้ายผัดแม่นแมวตนใส่หลังคา
ว้าตาย
เงียงหูฟังข้างขวาผัดแม่นบักพร้าวโลน
ตบ
เงียงหูฟังอยู่เรื่อยว่ามีน้องสิตาวคืน
มันบอกคืนสมันตกน้ำไปแล้ว
ตั้งแต่เพิ่นนั่งถาค่อยอยู่ฮอดตี 3เห็นเมียหลับเห็นเมียนอนเพิ่นลดซ้อนมืองมงมลงไปก็เลยพ่อของเมียอยู่บนเก่าโท
เว้ยมันอยู่หมองเก่าตัวนี้
โทโทมึงขึ้นมาจากน้ำละบ่ลาอีดำ
ปึ๊ด
คอยง้มเจ้าอยู่ในน้ำจนว่าเมื่อยพ่อตายวายของเมียว่าสาธุ
โอ้
สาธุ สา
สาธุเลย
ธุอีแม่บุญคุณหล่นเจ้านี่สงสารคมเพชรบลาเจ้าจังกลับขึ้นมาแปะอยู่หมองเก่าเทิงพองนบพองเว้าที่หน้าเจ้ายาหนีเด้อคุณดำเอ้ยคุณมุมเอ้ยคุณหมีเอ
โอ้ โอ้ยนายอีหมี
้ย
อีหมีมันตัวกันงม สอยใส่มาได้ก่อนเนี่ย
เอาสอยบังเทาพอดีเจ้าแม่นเจ้าซัวคัก
หมอลำก่อนแต่เก่ามันต้องมีสอยเนาะแล้วจะมวน สอยสอยพี่น้องฟังสอย ใครอยากเห็นหีให้ไปเรียนหมอเรียนแพทย์
เอา
จะเห็นทั้งหีทั้งแตดในขณะเดียวกันนะจ๊ะ
โอ้ย เป็นตาสั่งเนาะ
อันนี้ว่าสอยสอยหมอลำก่อนเก่า
กะย้อนดอก
มันคู่กันอยู่ในวัดเดียวว่าอย่าให้บาปผู้ขา
ง่ มของเขาบ่ขึ้นจักเทื่อ
เอาเด้อยาไปเด้อยาเด้อเด้อ
แม่นว่า น้อนั่งไงขันสู่มือนี่มาสั่งมักผัวเขามีอยู่บอกผู้ใดมักผัวเขานั่งอยู่นี่ เอาขอเสียงคนมักผัวเขาแน่ ผัวเจ้าของบ่มักดอกน้อ มันบ่เราใจว่าสันมักผัวข้าเจ้าไข่กว่า แม่นว่า น้อนายขันสู่มือนี่มาสั่งมักผัวเขาสู่มือนี่มาสั่งมักผัวเขาคิดอยากเอาผัวคนในใจมันเป็นบาเจ้านั้นมีเมียแล้วมาฟังลำมวนบ่ตั้งแต่เป็นไซจอแต่17 18ปุ่นคือบักอายสิเลื่อนคุณคือนั่นล่ะคือบ่มีผู้ใดต้องจักเถื่อตุนโตทรงจิโกความงามรูปแห่งงามสมหน้าตาแขนคิ้วกายางามตอบสอบหลายเดสอบหลายเดสอบในที่พีวีนางนองมักคนเพิ่นว่าบาปเลื่อนล้นผู้ใดมักผัวเขา ผัวเขาแต่ไปตกหน้ารกจุ่มจุ่มลงพื้นหน้ารกหมอเวจีแปดหน่วยเพิ่นมาต่อแตกแล้วไฟใหม่จีเผาก่อนเสาห่างมันหักแตกเพพังน้ำบ่ยังไฟเผาลวกล้นดำปือพื้นข้างหมอเบิดไปไฟกำพื้นข้างหมอเบิดไปไฟกำแห้งศพเล็กมันกระต่ายมาบากลายกระเต่ากระต่ายแล้วสู้แนวสู้มือนี่แม่เอ้ยแม่ข้าสู้มือนี่หมอนรกกระแตกแล้วก็หิวคุณลุงทับยมพี่บันกะเฮือนหักลักหนีไปจอยกันแหลมเล่าเสียมสนิมกินปีบานปีบานละเบิงเด้อใส่เอ้ยพวกหมู่เจ้ายายานไปเด้อแล้วบาปคำมักบ่พีมักบ่พีมักอีใดให้ลำ ให้ลำขั้นเมียบ่มาเห็นมันสิเป็นอีหยังกันยาคลำเลืออายเป็นกรรมแล้วเมียเห็นบาปแน่กันบาปแท้ๆเมียพอซอยกันพี่หมอลำพี่หมอลำพี่คนฟังขันเมียบ่มาพ่อมันสิบาปหยังนอฝ่ามาเอากับอุ่นซาเจ้าหยังเมียเจ้าลำบ่ได้เงินใส่ซอยกันเมื่อยจนตากะดังเขาบ่ซอยใส่เลยปะให้ใส่ทนถูกยังขึ้นหิวลาเจ้ากะปาสาเป็นหยังเมียเจ้าปะผู้เท่าเท่าละผู้ดมยันยานยันยันผู้ทองน้อยใหญ่ใหญ่ปาสาพีปาสาพีปาละเป็นแม่หักมาเล่นละมนลอยนวลลอยนวลสิบ่มีผู้ใดก้อนบาเถือเมื่อถึงบ้านพี่หมอลำคนฟังลำบัดจะลำเมื่อแล้วเมื่อแล้วเมียเจ้าขั้นขึ้นขี่เมียเจ้ามีแต่ฉี่บ่ลำได้ดังฉัน เอาครับหนูว่านั้นนางลาสิซอยเฮงมีผู้เอาให้เจ้าเขียดเนี่ยมันโมโหเกินแต่พาโลเหตุใส่มันให้ตุนหานพี่เอ้ยพี่มันเป็นอย่างสีบยานพอลำเมียซอยนำเด้อชายเอ้ยบัดเธอใดลูกหน่อยอีนางลาซอยสอนเด้อพี่ชายนั้นมาเขาอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนละกิ่งกลมกันสาสาวนางน้องกะสิอาสารับ สารับบาปกรรมนำอายตนพี่ชายสิบ่อาสารับบาปกรรมนำบ่ผู้โตโลน้อยไผสิจุงเข้าบอนไผสินอนแนบข้างเอามือข้างไก่แขนเด้อนี่บ่เพิ่นมาสายแน่นองจวงจะเป็นนางไอว่าสิเอาให้ได้แต่ข้าวข้างสองบุญเด้อนี่บ่ นี่บ่กับเพิ่นว่าสัตว์ก่อนพุนคำเขานำมาบุญพลาสู้สักจองนำจำจองลัดตาหน้าใดตะมองมองเยี่ยมมองเยี่ยมมันคือจันกับกระต่ายกระต่ายไหมอยากได้บ่มีให้ความจัน ความจันบ่มีได้ความจันสีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ ผู้ใดปรบมือขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเฮาทำบุญแล้วก็ขอให้รวย ขอบพระคุณหลายๆค่ะ โอ้ยฝากผลงานก่อนลองก่อนล่ำ ฝากพี่ตอนน้องไว้เด้อค่ะ มีการมีงาน หมอลำเพลินชิงชูค่ะสั่งสรรค์ผลงานโดยหมอลำพาเพลิน Triple A Media Group นะคะทางช่อง YouTube เพจ Facebook TikTok ค่ะมีสื่อโซเชียลตามช่องทางต่างๆพี่น้องเฮาเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปค่ะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันช่วงนี้มวนซืนนะคะก่อนสิพบพ่อกับอาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยตนออกขออนุญาต3เพลงมวนๆเด้อฝากพี่ตอนน้อง